โอเคสวัสดีครับ นี่ครับสภาพ คนจะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวเชียงใหม่ครับสภาพนี่ขาไปนะครับ ไม่อยากคิดสภาพตอนขากลับนะครับ นี่เราก็มาอยู่ที่นะครับสถานีกลางบางซื่อ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราได้จองตั๋วไว้ตั้งแต่ ก่อนมานะครับตอนนี้ครบวันแล้ววันที่25เราจะได้ทำการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เราต้องรอรถอีก รถไฟอีก3 ชั่วโมงนะ
แล้วมันทำอะไรครับ ฮะ คือเบอร์เกอร์โอ้โห ตรงนี้มีศูนย์อาหารให้กินด้วยครับนี่ครับระหว่างรอรถไฟนะครับ
เอาข้าวมันไก่บวกไก่ทอดใส่กล่องหนึ่งเดี๋ยวมา
ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามารอที่ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจะมี
เอาข้าวมันไก่2 จาน
ศูนย์อาหาร ให้รับประทานนะครับ ตอนนี้จะกินอะไรครับ อะไรนะ แฮมเบอร์เกอร์โอ้โห บอกกินข้าวไม่กินกินแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม นี่ครับร้านแฮมเบอร์เกอร์ น่าจะอร่อยนะ
ไปรถ
เห็นมีรูปดาราแล้ว ไหนรถ ซูซูกิแครี่
ดีมากเลย
นะ
ป้า
ครับได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วครับไหนดูดิ โอ้โหเนี่ย
ไปรอที่โต๊ะเลย
เบอร์เกอร์กับนักเก็ตเหรอ อ้าวเป็นไงครับขึ้นรถไฟครั้งแรกรู้สึกไงครับตอนนี้
เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นครับ
ธรรมะเป็นไงบ้างครับธรรมะรู้สึกไงครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
รถไฟจะออกเลยครับใกล้จะออกแล้วนะโอ้โห
ตื่นเต้นไหมครับ เดี๋ยวดูนะนั่งไปจะตื่นเต้นไหม จะปวดหลังไหม
เอาไป
จะปวดหลังหรือว่าจะยังไง
เปิดหลังไม่ไงเขาเป็นที่พิงให้
โอเค
กินได้กินได้
ปวดหลังได้ไงมีที่พิงเดี๋ยวลองดู
โอเคเดี๋ยวรอเจอกัน
มันดู ข้างหลัง
ตอนนี้กี่โมงขอดูนาฬิกาหน่อย
หัว3 4 7 โมง
ทุ่ม 4 นาทีค่ะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
โอเค ทุ่ม 4 นาที
4 นาที 2 ทุ่ม 4 นาที
โอเคอีก1 นาทีเขาจะออกแล้วเหรอเนี่ยเขาดูนะ
โอเค นั่งลงนั่งลง
ตอนนี้ครับอีก1 นาทีครับจะเป็น สองทุ่ม 5 นาที
ปิดเรา
ตามที่ตั๋วเขาบอกว่า รถออก สองทุ่ม 5 นาทีครับ
ปิดม่านนี่หน่อยปิดม่าน
ต้องปิดมันหายใจไม่ออก
ยังครับ
ทำแบบนี้อากาศมันจะได้ถ่ายเทจะได้เห็นวิวข้างนอกด้วย
เดี๋ยวให้ปิดตอนนอนใช่ไหม
ดูนาฬิกา ยังดูได้5 นาทีไหม 5 นาทีแล้วครับ ตอนนี้สองทุ่ม
นี่นาฬิกานะครับนาฬิกา
5 นาทีแล้วครับ ดูครับว่ารถไฟเขาจะออกตรงเป๊ะไหม
นี่นาฬิกานาฬิกาที่
พูดดีๆลูก
ไหน
ไปแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงแต่แล้วได้ยินเสียงแต่แล้ว
นั่งดีๆ
ออกแล้ว
บีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว
มาดูวิวเร็วกินกันตอนนอน
อย่าชะโงกหน้าหรือว่าเอาแขนออกไปนะ รู้ไหมครับ
เขาไม่หันหัวไปหาฟ้าเนี่ย ดูวิวอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยว5 นาทีพอดีนะ
ออกแล้ววิวได้
โอเค ออกตรงเป๊ะนะครับ
ไป
สองทุ่ม 5 นาทีพอดีนะครับรถไฟออกแล้วครับ
รถไฟฝั่งนั้นยังไม่ออก
ไปแล้วครับ
มีสองรถไฟนะ
ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ฝั่งหนูมัน
ปลายทางคือเชียงใหม่
ไม่เคยมาเชียงใหม่มาก่อนเลย นอนกันแล้วโอ้นาฬิกา นะพรุ่งนี้ต้องไม่ไปโรงเรียนนะ ไม่ไปโรงเรียน 3วัน
ออกตรงพอดีไม่มีเลทเลยนะ พอดีเป๊ะโอเคตรงนี้มีที่ล้างมือนะครับ ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่ไม่มีหรอมั้ง โอเค เช้าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
สถานีนครลำปางนะ
วิ่งวิ่ง อุ้ย
เนี่ย
เบ๊เบ๊เบ
ตอนนี้เราถึงลำปางแล้วนะครับผม
๊ เบ๊อ้าวเย่ แม่ขึ้นไปกิน จิบไป
โปรดทราบที่นี่สถานีนครลำปาง
นครลำปาง
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
ไปต่อ
อยู่ที่หมอกหลังพัน
ฮะ
อยู่ที่หมอกหลังพัน หมอกหลังพัน ที่เขาบอกไม่ก็หมอกหลังพัน ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ใกล้ถึงหมอกแล้ว หมอกลงหมอกมืด เฮ้ยหมอก มันติดอะมันสูง หมอกมันสูง
กลัวเหรอ
ไม่รู้อะฟ้าไม่ ต้นกล้วยเต็มเลย เสียงน้ำตก
ฮะ
นี่เสียงน้ำตก
เสียงน้ำตกด้วยเหรอ
ปลา
ฮะ
ในเรื่องอะไรไม่รู้แต่ในปลา
ครับ เย็นสดชื่น ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ เย็นสดชื่นแล้ว
กลัวตกอะไร หมดแล้ว
เช้านี้เป็นไงบ้างครับ เออสตกไม่เอา ยอดไหม
นิ้วฟ้ามันบังหรือเปล่า
ฮะ
นิ้วฟ้ามันบัง
เออ โอเค ถึงแล้ว เชียงใหม่นะครับ นี่ครับรถไฟสายนี้ครับที่ผมนั่งมา
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับขบวนรถดีเซลรางธรรมดาขบวนที่ 408 เมื่อเวลา 9:30 น.ขณะนี้ขบวนรถได้จอดเทียบในชานชาลาที่
คนเยอะไหม
2ท่านผู้โดยสารโปรดนำสิ่งของและ
คนมาตู้นี้โคตรเยอะเลยอ่ะ
อะไรนะ
คนมากับพ่วง
สัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถได้แล้วค่ะ
รถคันนี้โคตรเยอะเลยอ่ะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ลงอย่าง อันนี้ เดียวกัน
Attention please.
เอาเหรอมันยาวขนาดนั้นเหรอของเรา
Passengers has travel on the local
อ๋อเรามาตู้ยาวขนาดนั้นเหรอ
มันมาต้อง10 กว่าตู้
Departure time on 9:30 a.m. Please on the train in platform number 2.
ไปแล้วครับ
Thank you.
ไปละคราวนี้ไปกรุงเทพเหรอ กรุงเทพไปวัดไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน นี่ครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เชียงใหม่ หลังจากลงจากรถไฟ ขั้นตอนแรกก็จะหา ห้องน้ำหาข้าวกินเหรอครับ นี่ครับสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับ ฮะ ไหน อ๋อรถเช่านี่เหรอ นู่นเหรอรถเช่ามอเตอร์ไซค์นี่เหรอ เท่าไหร่เหรอ ไปเลือกเว็บก่อนนะ ฮะ อันนี้ก็บอกว่าพี่เช่านะ เช่ามอเตอร์ไซค์นะมันบอก เฮ้ยกบ ตัวจริงนี่ตัวปลอมนะ เหรอสามตัวเลย
จะใหญ่ขนาดนี้
ตอนนั้นเป็นช้าง อันนี้ รอ9เคยรอ5เหรอ โอ้มีน้ำพุด้วย รายการที่5นะครับเชียงใหม่ โอเคซิฮัลโหล ถึงสถานีรถไฟ เชียงใหม่แล้วครับเราทำการเช่ารถนะครับ ในราคาวันละ 250 บาทครับ
นี่รถของเรานะครับ
เป็นไรรัดคางอ่ะ เฮ้ยมอน ไม่เอา
รถไง
นี่ครับได้เพื่อนรัก เพื่อนนิกนะครับวันนี้ พาไปเที่ยววันนี้ครับ อยู่ที่เชียงใหม่ครับ ไป